ใน อี พี นี้ผมอยู่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ถือว่าเป็นของล้ำค่าที่มีอยู่ในประเทศของเรา นั่นก็คือพระทองคำนั่นเอง
ก่อนที่จะเป็นปูนอย่างนี้ก็เอามาแล้วก็ประกาศให้วัดต่างๆหรือคนไหนที่ต้องการจะเอาไปเป็นพระประธานเนี่ยยินดีเลยให้เลยใครขอก็ให้ให้ฟรีๆเลยไม่ต้อง ตกกลางคืนท่านฝันตอนกลางคืนมีนางกษัตริย์องค์หนึ่งสวยงามมาก
ครับ
และท่านก็ฝันว่านางถ้าเอาแก้วหัวเงินทองมาเป็นพานมาให้หลวงพ่อ
อุ้ย
ช่วยรับทีหลวงพ่อเขาบอกว่าฉันรับไม่ได้ฉันเป็นพระ
ครับ ทองแท้ไม่แพ้ไฟ หลวงพ่อทองคำเมื่อก่อนถูกพอกด้วยปูน ถูกวางไว้ในในวัดร้าง วันหนึ่งขึ้นมาประดิษฐานอยู่บนยอดสูงสุดของวัดไตรมิตร
อ่า ครับมหามณฑป